สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะเชิญเพื่อนๆ มาดูตุงอีสานนะคะ เราเติมสีสันให้กับ ตุงนะคะ ก็จะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ตุงนี้สวยงาม แล้วเราก็เอามาประดับบ้านนะคะ เติมสีสันให้ชีวิต ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ มุมความสุขวันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมตุงอีสานกันนะคะ ตุงอีสานน่ารักค่ะ สวยมากๆค่ะ อยู่ที่เราให้สีสันนะคะ ถ้าเราให้สีสันเขา สวยๆ ก็จะ แฝงมุมไหนก็จะสวยนะคะ นี่ก็จะมีมุมนี้อีกมุมหนึ่ง พาเพื่อนๆมาดู นี่ค่ะ สวยไหมคะ ทำก็ไม่ยากนะคะ เรามาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสานกันค่ะ ด้วยการทำตุงประดับ นะคะ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับชมกัน แล้วก็สืบทอดต่อไปได้อีกยาวนานนะคะ มุมความสุขวันนี้นำเสนอตุงอีสานนะคะ ซึ่งเป็นตุงที่สวยงามค่ะ อยู่ที่เราเล่นสีนะคะ ถ้าเราเล่นสีได้สวย ตุงก็จะสวยเมื่อเอาเขาไปประดับอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่ง ก็จะสวยงามนะคะ มุมนี้สวยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าตุงอีสานนะคะ ถ้าใครห้อยตุงไว้ที่บ้าน ก็จะทำให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดา ลงมาช่วยส่งเสริม ให้เราทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ มีคนเมตตาค้ำจุนสนับสนุนค่ะ ตุงอีสานสวยมากๆนะคะเพื่อนๆ เราห้อยไว้ตรงหน้าบ้านค่ะ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเยี่ยมแล้วก็ประทานพรให้เรานะคะ ค่ะ นี่ถ้าเขาถูกลมพัดเขาก็จะ หมุนแล้วก็เขาจะน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ หรือลองหามาติดไว้อยู่บ้านก็ได้ค่ะ ก็จะสวย ค่ะ เพื่อนๆฝากกดติดตามช่องมุมความสุขจูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ